โอ้โห กิ่งใหญ่เลยนะเนี่ย
จริงแล้ว nongc kim aqv.
ไปแล้ว duqv borqv jienv wuov naaic nor, tangx ninh nyei qaqv wuov.
Meih daaih haqv naaic mbuo? Hei, haqv guaax kangv deix aqv. Yie deix dien baac duqv nyei. Haqv ba'laqc camv, ninh die gorngv fai? Wuov danc nyei, wuov, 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 mbuoqc. Ciouv yaac. Ciouv lorz naaic aqv. <laughs> Ndortv yaac. <laughs> Deix yaac dangh meih dorngh jiex laah nzengc. <laughs> Meih njiec zuqc yuoqv. <laughs> Naaiv zorqv yie daaih aqv. <laughs> Dauh mbuo. O, haqv nzengc, oi, dauh nzengc loh mbuo. Zoux duqv nduqc naaic, mienh jienv jienv naaiv mv baac <laughs> muangx nzengc. <laughs> ไม่มีหายหรอก หน้าไม่ปกตินะ
ทำปากให้ ส่งให้บุหรี่
โอ้โห ดูหัวดูเหมือนเอา เหมือนเกี้ยออกแล้วหน่อย
ไอ้แดงโทรบอกเขาเลยไก่บ้านอ่ะ เดี๋ยวไม่ต้องหรอก เดี๋ยวเราวนเอาไปเอาไก่ตลาดก็ได้ เดี๋ยวบรรยากาศกินกับปลาเบื่อก็เอา
นี่มึงโทรไอ้มึง ไอ้นี่ให้ไอ้นี่โทรหาเลยไอ้ไก่บ้าน
เออ เอามา แต่ขี้เกียจทำอะ มึงทำปะล่ะ
โอ้ย มึงต้มน้ำนี่ก่อน
นั่นแหละ แค่ชำแหละแล้วก็ทั้งตัวเปาะย่าง อุ้ย ต้องไก่บ้านจริงๆ อ่ะ ไม่ย่างแล้วอร่อย ต้องไก่เขาปล่อย
โทรมีไหม
เมื่อวานไป
นี่มาแบบสโลว์เลยนะ เมื่อวานซัดไปสองถาดเกือบหมดแล้ว
มีหม้อแม่นาคด้วยนะเนี่ย ได้นะเนี่ย แก๊สเนี่ย ขยันทำมา เดี๋ยวเอาปลาสองตัวแรกไป
พัดสักพักใหญ่แล้วนะเนี่ย